สวัสดีครับผมคือ อาร์ จี วันนี้เรากลับมาฮิปปี้กันต่อแล้วนะฮะ ในเอ่อ เจ็ด Day to Die อี พี ที่สองแล้วนะครับ โอเค ก็เพื่อนๆนี่แบบ อยากให้ผม cast แบบ บอกมึง cast อะไรเนี่ยไร้สาระ โอเคครับ ไอ้เชี่ยอะไรวะ บอกมึง cast ได้ไร้สาระมากอ่า กูอยากรู้ว่าว่าในเกมนั้นมีอะไรบ้าง ได้ครับ มึงอยากรู้ เดี๋ยวกูจะสำรวจให้ นี่ครับ มีเนี่ยครับ กวางครับ กวาง กวางหรือกระต่ายกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งโดดได้ด้วย เชี่ยนะครับ เราเจอ ผีพยาบาลนะครับ เชี่ยฮิปปี้ฮิปมา ไม่ฮิปแล้วครับ ไม่ฮิปปี้ อ๋อ วันนี้ เราเจอ เจอหมูด้วยครับ หมูเชี่ยแม่งหมูแม่งวิ่งเร็วอะ เฮ้ย อะไรอะ กระต่าย มีกระต่ายด้วยครับ มีกวางกระต่ายหมู โอ้ โอ้ เอสเออ เอชออ๋อ หมู หมูน้อย หมูน้อยคอยรักไอ้เหี้ย ฮ่า ฮ่า กูละเหนื่อยครับ โย โย แฮ่ ฮิปปี้ ฮิปปี้เนี่ย เสียงอะไรวะทำไมมันน่ากลัวจังเลย ครับ เก็บดอกไม้ โอเค โอเค อ่านะ ย่องครับ ย่อง เชี่ยนี่ถุงขยะไม่มีเลยอะ เฮ้ยนี่มัน Butcher เนี่ย โอ้ ใช่เลยอะ มันเหมือน Butcher มาก Butcher ใน DotA อะ ไอ้อ้วนๆนะครับ นี่เดี๋ยวขอดู map แป๊บนะ ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ตรงไปตามถนนนี่ เชี่ยกวางแม่งกระโดดตลกว่ะ อยู่นี่นะเนี่ย เอ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยว ดูแมปแป๊บนะครับ คือกว่าจะเดินไปถึงนี่คงอีกนานนะครับ เดี๋ยวเราต้องคัดไปก่อนนะครับ ปี๊บปี๊บปี๊บก็เดินมาพอสมควร เดินมานานพอสมควรแล้วนะครับ โอเค ก็ ในที่สุดก็มาเจอไอ้เนี่ย ไอ้เอ่อบ้านนะครับ บ้าน ก็เดินมาพอสมควรนะครับ สมควรเหี้ยว่าก็เดินมานิดเดียว อ่าโอเคครับ ให้สังเกตดูครับ ในบ้านนี้ผีเยอะ แบบมันให้แต่กระสุนเรามา แต่มันเสือกไม่ให้ปืนเรามาครับ โอ้แม่งคนทีน คนทีนได้ใจเลย ไม่ใช่นะครับ เราต้องปรับเป็นมือ ไปแล้ว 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 เฮ้ย ประตูแม่งเปิดได้อุ้ย เหี้ยอะไรวะ โอ้ เชี่ย เฮ้ยอะไรอะระเบิดอะเอ้ยโอ้โหโอ้ไอ้เหี้ยโอ้โอ้ยโอ้ยส่องไฟฉายส่อง มึงโอ้ยมาโหดมาโหดขึ้นบันไดขึ้นบันได อ้ายตก โอ้โห ขึ้นมาก็เจอ ลงกูก็เจอขึ้นกูก็เจอโอ้ยไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่โอ้โอ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อย่าทำกูอย่าทำกูเลยครับผม โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยไม่รอดไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดไอ้เชี่ย ผีหรืออะไรวะเนี่ย โอ้โห มันน่ากลัวชิบหายอ่ะโอ้ กูแค่เข้าไปที่เที่ยวเฉยๆกูขอเอาของมึงแป๊บเดียวมึงห่วงของจังเลยนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไฟฉายแม่งก็มีสองอันแล้วว่ะนี่อะไรเนี่ย เป็น killer โอเค เดี๋ยว ใช้ยาก่อนครับมันใช้ยังไงวะเนี่ยอ๋อ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ นี่อันนี้เอ่อ มันคืออะไรครับ <laughs> ดูที่ฝาเลยครับ <laughs> ดูที่ฝา โอ้โห นะครับ มันไม่มีประโยชน์ก็เก็บไปครับโอเค นี่เหมือนฝาท่อรถเลยไอ้ช่างแม่งเงี้ย ไม่ครับหลังนั้นเราจะไม่เข้าครับเราจะเข้าไปที่ตึกนู้นโอเค เชี่ยตึกเชี่ยแม่งน่ากลัวชิบหาย โอ้อยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยนะมึง หวังว่าคงจะไม่มีอะไรนะครับ โอ้โห โอ้สวรรค์นะครับ โอ้โห ของเยอะไปหมดเลย เอ้ย เชี่ยระยำแมวและประตูหลังบ้านไม่มีครับ เฮ้ยนี่มันเหมือนบ้าน เหมือนบ้านแบบ หลังแบบ part ที่แล้วเลยครับที่เราแบบโดนผีตบตายครับ โอ้ไม่ใช่ part สิ อี พี อ่ะ อี พี ที่แล้วอ่ามีตู้เย็นนะมีตู้เย็นด้วยนี่อะไรเนี่ย เก้าอี้อ่ายึดครับโซฟาครับโซฟาครับโซฟาครับ <laughs> ยึดครับยึด โอ้โหสไนสไน อ๋อ เชี่ยกูหลอนหมดแล้วนะเนี่ย แม่งยังมีอีกชั้นหนึ่งอ่ะโอ้โห ดับให้หมด ฮ่าฮ่าเราจะต้องทุบบันไดทิ้ง ทุบบันไดทิ้ง ทุบบันได บันไดแม่ง โอ้สุดยอดอะ โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เชี่ยอะไรวะ อะไรอะ อะไรอะ มันพังได้ไงอะ หมายความว่าไงอะ ไฟฉายเอามาหาพ่ออะไรนักหนา โอ้ย อันนี้เขาไว้ทำอะไรกูยังไม่รู้เลย โอ้โห ได้แต่กระสุน แล้วปืนนะ โอ้โห กระสุน เอามาทำอะไรนักหนา โอ้ย โอ้โห ไฟฉายมันก็เยอะ อะไรเนี่ย โอ้ย นี่กูจะต้องลงไปจริงๆเหรอวะ ครับ โอ้ เป็นลิฟต์ เป็นลิฟต์ โอ้โห มีเยอะ มีเยอะ โซฟาครับ โซฟา โซฟาก็เป็นของเราอะ เฮ้ย เชี่ยแล้ว โอ้ย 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 อะไรวะ อะไรวะ หุย ได้แล้ว ช็อตกันนะ อืม เป็นแบบปืนที่เป็นมงคลมากนะครับ โอเค อ๋อ หลังจากที่เรา โอ้ย นี่มันเตียงอะ เตียงอะไร โอ้ย เชี่ยอะไรวะ โอ้โห บ้านนี้นี่ ปืนเยอะจริงๆ โอเคครับ อ่ะ โอ้ย เดี๋ยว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  ไอ้เชี่ย มึงจะตื่นเต้นไปไหนวะ อ่า โซฟา โต๊ะนะครับ โอ้ย กระสุน โอเค กูหลอนนะเว้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรวะ ระ ระเบิดอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ ฮ่าฮ่า วิธีลงทางลัดนะ เอ้า กระจกแม่งเก็บได้นี่วะ เฮ้ย กูจะทุบทำไมอะ เอาเลยนะ หนึ่งสองไป โอเค ตึกนี้ โอ้โหโหสุดยอด ด้วย มันคงไม่มีผีอยู่บนบ้านแล้วนะฮะ โอ้โห เสียงเปิดถังมึงรุนแรงไปเปล่า โอเค วันนี้มีกล่องไม้ โอ้ย ของ ของแม่งจะเต็มหมดละ โอ้โห ปืนสั้น เก็บไม่ได้ เอาอะไรทิ้ง กระดาษ กระดาษ ใช่แม่งทิ้งยังไงวะ เสียงอะไรวะ โอเคนะ เชื่ออะไรวะ โอ้ เออ ไปกันเลยดีกว่า บรรยากาศนี้เริ่มไม่น่าอยู่แล้ว โอ้โห ใครเขาเอาปืนมาเก็บไว้อะ โอเค ก็ได้แม็กเพิ่ม เราจะรีบไปจากที่นี่แล้ว นี่กูมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย อันนั้นมัน อ๋อ อันเนี้ยบ้านหลังเนี้ย โอ้โห บ้านผีหวง บ้านผีหวงนะ ถ้ามันเห็นเราแล้วเราจะไม่เข้าบ้านเด็ดขาด ไม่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  ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวต้องเข้าไปถามเขาก่อนนะครับว่า ทางแม่ง อืม ไม่ต้องถามแล้วล่ะ เอาเลย ยิง โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค โอ้ ฮ่าฮ่า ตายครับ โอเค สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค อะไรวะเนี่ย ปืน มันจะเยอะไปไหน มันเสียงไดโนเสาร์หรือเสียงผีเหรอ ชื่ออะไรวะ อะไรห้าวห้าว อะไรอะ เอาปืนยิงไม้อะ เชี่ยตัวเชี่ยอะไรมาล้อ อุ้ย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 ลืมไปลืมไปอืม โอเคเอ้า มึงยังไม่ตายเหรอ ยิงให้ประหยัดนะอีกนัดหนึ่ง ลืม ถึงว่าทำไมมันเติมแม็กไม่ได้ reload เอ้า reload ลิง reload อ่าโอเค นะครับ แล้วกูจะไปอยู่ไหนดีวันนี้ ขอดู map แป๊บ กลับหลังหัน โอเค เราจะเดินทางไปทางโน้นเรื่อยๆครับ อะไรนะครับ เฮ้ยเจอกระเพรา น้ำโอ้ยหิวน้ำ อันไหนวะอันเนี้ยเปล่า นี่น้ำมาเปล่าวะ น่าจะใช่ เอ้า เอฟ ห้า โอเคนี่แหละน้ำ อีกอึกหนึ่งอ่าเยี่ยมโอเคไป นี่มันอะไรอ่ะ เรียบร้อยครับ โหนี่มันการเป่าหัวแบบระยะเผาขน กวางครับกวางครับ แป๊บนึงนะครับกลับมาต่อเลยครับโอเค ฮะกวางแม่งไม่อยู่อยู่ไม่นิ่งอ่ะอยู่ไม่นิ่ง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 อ่า ฮ่า วันนี้ในที่สุดข้าก็ได้กินเนื้อกวางแล้วสินะโถ่ โอ้โห ดอกเนื้อกวาง โอ้นี่มันกวางน้อยคอยรักอ่ะ นี่มันสะพานน้อยคอยรัก เฮ้ย โอ้โหโอ้นะครับนี่มัน คือ สะพานคำสาปนะครับ ถ้าใครข้ามมาแล้วสะพานจะพังนะครับอ๋อ เป็นสะพานคำสาปนะครับ โอเคเป็นสะพานครับอือหือ โอ้ แถวนี้แม่ง เราต้องเล่นมาซะแล้ว โอเค บ้านหลังนี้นี่ก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย กระสุนลูกซองมันเติมยากเอ้ยโอ้โหโอ้โหเออเออ คิดว่ามึงจะได้แดกกูมัน part ที่แล้วหรอไม่มีทาง เฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อ อะไรเนี่ย โอ้ย มันจะมืดแล้วด้วยดิชิบหายละ ใส่คงต้องหาบ้านหลังเล็กๆอยู่จริงๆแล้วด้วย โอเคครับ <laughs> ดับไปละ ตัวไอ กระสุนมาเพิ่ม โอ้โหกระสุนลูกซองเพียบ โอเค โอ้ย เขามีเจ้าของที่กันด้วยอ่ะ เชื่อแม่งจะมืดแล้วด้วยเนี่ย ชิบหายละ โอ้ มันบ้านนี้เจ้าของดุนะเนี่ย กระโดดออกหน้าต่างกันมาเลยทีเดียวนะ เข้าดีๆไม่ได้ มันเสียงเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ did you drink อ่ะ เชีย คงไม่มาตายเหมือน part ที่แล้วแล้วนะเว้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วกูจะนอนยังไงอ่ะ อุ้ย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 ดีนะแม่งอยู่คนละด้านไอ้สัตว์อยู่คนละด้านอยู่คนละด้านโอ้ โอเค อุ้ยอุ้ยมึงวิ่งวิ่งทำไม เออวิ่งวิ่งทำเหี้ยอะไร โอ้ย โอเคนะครับ ฮ่าฮ่า โซฟา เอาไว้บล็อกผี โอ้แม่งเข้าทางหน้าต่างได้ อ่านไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เออ เออมา มา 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 วิ่ง วิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง โอ้ย เอ้ย เอ้ย ช็อตกัน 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 เอ้ย โอ้ กูพูดยังไม่ทันขาดคำเลย อยู่ที่สูงไว้ก่อน โอ้ อยู่กันเยอะเลยนะมึง อยู่กันเยอะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห อยู่กันเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดา มันจะพังเข้ามาได้แล้ว โอเค โอ้ เราก็เจอปืนสั้นอีกกระบอกกับ แม็กซ์สไนเปอร์ น้ำ ใช้ซะหน่อย ทำไมแม่งมืดจังเลยวะ กูก็มีไฟฉายแล้วนะเว้ย โอเคนะครับ วันแรกก็จะผ่านไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ ผมก็ต้องขออนุญาตตัด part เลยนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ แล้วมาเจอกัน part ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกัน อี พี สาม